เป็นอะไรไปจ๊ะหน้ายังกับแบกโลกไว้อยู่คนเดียวอ่ะ
ก็ฉันเครียดอะแก รายจ่ายเดือนนี้ของฉันเนี่ยมากกว่าเงินเดือนของฉันซะอีกไหนจะค่าไฟที่สูงลิ่ว ไหนจะค่าประกัน มันมากองอยู่ในเดือนเดียวกันเนี่ยฉันช็อตจะแย่อยู่แล้ว
ก็รายจ่ายแกเยอะขนาดเนี้ยแกก็ต้องทำอะไรบ้างสิ
แกหมายความว่ายังไง
ก็เงินที่ไอ้นิวมันยืมไปอ่ะแกก็ทวงมันบ้าง
ไม่เอาหรอกแกฉันไม่กล้าทวงหรอกมันจะเสียเพื่อนอะ
โอ๊ยแกจะกลัวเสียเพื่อนอะไร แค่เนี้ยตัวแกก็จะแย่อยู่แหละ
คราวที่แล้วอ่ะนิวมันบอกว่าแม่มันป่วยฉันก็เลยให้ยืมเงินไป นี่ฉันก็ปล่อยมา3 ปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้คืนจากมันสักบาทเลย
ยืมทีไรก็อ้างแม่ป่วยเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฉันเตือนแกตั้งหลายรอบแล้วว่าความหวังดีของแกมันจะมีคนมาเอาเปรียบสักวัน
เป็นไง สวยไหม ฉันเพิ่งถอยมาใหม่อ่ะ
ไปรวยมาจากไหนจ๊ะถึงได้ถอยนาฬิกามาซะดูแพงขนาดนี้
คนมันรวยนะ ช่วยไม่ได้ น่าเบื่อพวกขี้อิจฉาจังเลย
ถ้าหมายถึงฉันแล้วก็ฉันไม่เคยอิจฉาใครนะ ถึงจะไม่ได้ใส่นาฬิกา